สวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ Channel นะจ๊ะทุกคนครับ หลังจากที่เราเคยมาเซอร์ไพรส์ไอ้เต้าข้าวตังฟู แล้วก็ข้าวต้มมัดนะฮะแต่ว่ามีการพลาดนั่นเองก็คือมาเซอร์ไพรส์เขาแต่เขาไม่อยู่บ้าน รอบนี้เราพาคุณยายมาใหม่คุณยาย สวัสดีกล้องหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคน <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณยายมาแทนนะฮะพอดีว่าเราผ่านทางมาทางนี้ แต่ว่าโทรมาแล้วแหละ เพราะว่ากลัวพลาดนะฮะแต่ว่าก็ไม่อยู่นะครับ ไม่อยู่เหมือนเดิม แต่ว่าพี่นุ้ยบอกว่าเข้าไปได้เลยนะ ประตูไม่ได้ล็อกก็เข้าไปหาน้องได้เลย เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปเจอน้องกันนะครับทุกคนแต่ว่าไม่รู้นะว่าข้าวตังฟูจำข้าวตังฟูได้ปะหมีขาวโตนอ้วนนั่นแหละเขาจะจำคุณยายได้ไหมนะครับแล้วก็ไอ้ข้าวต้มมัดเขาจะมี react ที่น่ารักยังไงไปดูกันพูดเยอะแล้วอุ้ยไป
A few moments later.
ฮอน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 ปิดประตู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 อุ้ยใครเอ่ยใครมาเอ่ยใครมาเอ่ยไอ้ตังฟู อันนี้ข้าวต้มมัดอันนี้ตังฟู เดี๋ยววันนี้เราจะมาลัดล้อรอบบ้านบุกบ้านนะครับทุกคนแม่ถ้าแม่เปิดนี่คือจมมุนไอ้เงี้ยโอ้ ทำไมมันตัวโตจังอะถ้าเทียบกับแม่ข้าวเหนียวอะทุกคนมันตัวโตมากเลยโอ้ยายคิดฮอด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 แห้งนะโอ้ยเปิดเลยแม่ วันนี้เราจะมาขโมยของ <laughs> ตายแท้ๆเปิดเลยแม่มันบ่โดดปันไดดอก
ยังกระโดดใส่ยาย
เออมันไม่โดดหรอกไม่โดดฮัลโหล คิดฮอดคิดฮอดมันกระโดดใส่เก่งโอ้คิดถึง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 โอ้คิดฮอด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 โอ้ไอ้ข้าวตังฟูโอ้ยแม่มันโดดใส่แม่มันโดดใส่แม่อย่าฟังโอ้ตังฟูกินรู้แล้วรู้แล้วรู้เออรู้แล้วว่าคิดถึงรู้แล้วว่าคิดถึงรู้แล้วเออลูกรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว โอ้ยจะมันเป็นที่กันสุโตอุ้มไม่ได้แล้ว เดี๋ยว หนูลูกเก่งรู้แล้วโอ้ทำไมมันตัวใหญ่กันจังเลยกินอะไรลูกกินก็อดซิลล่าเข้าไปเหรอ ไอ้ตัวโตจังเลยตัวโอ้แม่มันตัวโตมากเลยโอ้ยมานี่
โอ้ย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 
อุ้ย ตัวอ้วนมากเลยไอ้ข้าวต้มมัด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  เมื่อที่ไปกอดย่ายอย่างมันนี่มาหาไห่เก่งกอดข้าวต้มมัด
เก่งเก่งว่าเอาเก่ง
ตัวโตมากเลยแม่ตัวข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดมันได้กินบอกข้าวเจ้าน้ำเจ้า
แม่อุ้มบ่ได้เลย แม่อุ้มบ่เกิดเลยเก่งหั่นน่ะ
โอ้แม่น้องโอ้แม่ขนแบบว่า ขโมยกลับบ้านดีไหมแล้วแบบว่าพี่นุ้ยพี่นุ้ยหมาหายนะพี่นุ้ย
กลับไปเอาเอง
คิดถึงจังเลยลูกไม่ได้เจอ ไม่ได้เจอนานมากเลยอ่ะ มุนบัดเสือกูข้าตังฟูลูกข้าตังฟู วันที่ป้าไปขโมยมาเก่งไม่อยู่บ้านนะเนี่ย
ยายอ้วนขึ้นบ่ยายคิวคิวคิวยายขึ้นงามแท้ยายไปเฮ็ดคิวมาแม่นบ่แม่นอยู่ยายไปเฮ็ดคิวมาแม่นบ่
ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวเลย
ยายไปเฮ็ดคิวมาแม่นบ่ยาย
อู้ทำไมหนูตัวใหญ่จังเลยอ่ะขอมือได้ไหมขอมือได้ไหม ข้าวต้มข้าวต้มขอมือหน่อย
เศร้าขี้นอนแล้วเท่านี้แหละไปไปกลับไปเลยเราบ่ต้องมาเซอร์ไพรส์สิไปไสก็ไป
ข้าวต้ม
บ่ต้องมาเอิ้นเศร้าขี้ทอดแล้วเดี๋ยวไปหาอยู่เฮียนเรา
ต้มต้มต้ม อาจจะกลับแล้วจะกลับแล้วมาทักทายนิดเดียว
เขาต้องฟูกันเลยนะเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็วเข้าบ้าน โอ้น่ารักจังเลยน่ารัก จังเลยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลย
มันเหมือนข้าวสวยตอนที่ขนยาวมากเลยอ่ะลูก
ก็แม่ลูกกันบ่คือกันเนี่ย น่ารักจังเลยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลย
โอ้ยไม่ออกไม่ออกลูกไม่ออกไม่ออก เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปแล้ว ไหนดูสิ
ไปก่อนนะกลับบ้านก่อนนะลูกนะกลับบ้านก่อนนะกลับบ้านก่อนนะกลับบ้านก่อนนะ
กลับบ้านแล้วไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องรู้รู้โอ้คิดถึงคิดถึง
A few moments later.
เวลามาหามันก็เฮ็ดใจกลับง่ายจังสิล่ะเออเออ เออเออเออแม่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 เปิดประตูกรงทิมไว้แม่เปิดประตูกรงทิมไว้ เออเออเออ มึงอย่าหูหลายมึงอย่าหูหลาย เอาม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 า
มานี่มานี่มานี่มาเอาน้ำมากินน้ำมากินน้ำใครจะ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 กินน้ำ
เออเออเอออย่ากระโดดอย่ากระโดด
ใครจะกินน้ำมากินน้ำแล้วมากินน้ำแล้วมากินน้ำแล้วมากินน้ำมากินน้ำ
นี่มันโตดื้อนี่มันโตดื้อบอกนิดหน่อยนี่มันโตดื้อมันโตดื้อ
มันโตดื้อดิมันโตดื้อค่ะเจ้าฟูกันตัว
เออ โอ้รู้แล้วว่ารักรู้แล้วว่ารัก เสื้อเปื้อนหมดเลย ให้ป้าวินซักให้ แม่มันนี่
ผู้ใดบอกให้มึงมาเยี่ยมกูเองกันบ่
เข้ามาก่อน กูกลับกับบ่ได้ปะนี่ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วทุกคนเอายายเอาคืนไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ให้ข้าวเจ้าหมากวนตีนวุ่นวายสตอรี่ และข้าวต้มมัด Channel นะครับทุกคน
วันนี้ขอตัวลาไปแล้ว บ๊ายบาย